ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร
คือคนได้เห็นความสัมพันธ์ของอู๋กับโรสคืออู๋กับโรสอยู่มาตั้งแต่เข้าวงการ คนเห็นมาต้าอู๋ก็คนก็ต้องเห็นออฟโรดก็ยอมรับครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยก็อยู่กับน้องทำงานกับน้องมาตลอดนะมันก็จะมีส่วนที่คนได้เห็นเราทำงานใน part ที่เป็น part กลุ่ม part วงเนาะก็จะไม่ได้เห็นแค่ต้าอู๋ออฟโรดด้วยก็จะเห็นต้าอู๋ออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์เป็นต่อจนกระทั่งเป็นซีรีส์ก็จะเห็นของต้าอู๋ออฟโรดเลยรู้สึกว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็นแบบว่าเอ้ยมาจากซีรีส์อะเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่ชอบในความสัมพันธ์ของเราด้วย เบื่อพูดคำว่า partner แล้วอะคำว่าอะไรดี คือเราเคยตอบไปแล้วตั้งแต่แรก ๆ เลยเนาะว่าเราคือ partner กัน แต่ใครที่จะเป็น partner กันไม่ได้สองสามปีนี่มันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่เกลียดกันก็ต้องรักกันมาก
แล้วเราเป็นยังไง
เกลียดกัน เราเล่น เราเล่นนะจ๊ะหยอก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 บอกแฟนคลับ เออ บอกแฟนคลับ มันก็คือคนที่เราทำงานด้วยกันมาเจอด้วยกันทุกวันนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้อยากนิยามอะไรมากก็แค่รู้สึกว่าเรารักเขามาก คือเป็นคนที่เราพูดได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง ทุกเรื่องบนโลกจริง ๆ จะด่าจะว่าจะทำทุกอย่างบ่นอะไรทุกอย่างมันทุกเรื่องในชีวิตของเขาผมรู้ ทุกเรื่องในชีวิตของผมเขารู้ ทุกเรื่องแบบ totally ทุกเรื่อง ทุกเรื่องแบบทุกเรื่องจริง ๆ เออ ในชีวิตนี้คงไม่ไม่ได้พูดอะไรกับ ไม่มีใครให้พูดอะไรแบบนี้ แล้วเวลาเราเหนื่อยแค่ไหนเขาก็เข้าใจ มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เราแบบทำงานมาได้ทุกวันนี้